ไหนปลาช่อนปลาช่อนท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวใหญ่ครับโอ้ปลาคอตัวเยอะ โซ่ปลาคอเนี่ยกว่า โซ่ปลาคอนี่มี ปลา ตัวเยอะแท้ ปลาตัวพี่น้อง โอ้ย เมื่อเลยเมื่อเลย เมื่อเลยเมื่อเลย เมฆย่อมไงเมฆปลาตัวเป็นโลเนี่ยพี่น้อง เมื่อเลยเมื่อเลย เมื่อเลยเมื่อเลย เมฆ โอ้โหปลาคอพี่น้อง ปลาคอพี่น้องได้ปลาคอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาคอตัวบักใหญ่หมานหมานหมานปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้องกำลังเหือแห่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กำลังเหือแห่ขึ้นมาผู้หามแห่ขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่มากท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวใหญ่มาก โอ้ คนโชคดีก็โชคดีมากนะครับเนี่ย ปลาช่อนตัวใหญ่มากนะครับ โอ้ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีนะครับ ว่าใครจะได้นะครับผม ยกยอก็ได้ปลาซิวนะครับผม ยกยอก็ได้ปลาซิวนะครับ นี่ครับผมวันนี้อากาศพอดีครับผม ไม่หนาว แค่ข้างสั่นนิดหน่อย แค่ข้างสั่นนิดหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศการจับปลานะครับผม นู่นครับผม อืม อ๋อแต่จะลงเพิ่มไม่รู้ เขาจะลงเพิ่มกันในพวกนั้นเลยเนาะ อืม ปลาช่อนตัวใหญ่มากนะครับผมท่านผู้ชม อืม อืมเด็กการน้องเม จะอ่อนเด้ จะอ่อนเด้ จะเกิดบ่อยู่สีสุดเลยเนาะ โอ้ยเด้อจะลงมาเจ้าฮะ พ้นบ่ โอ้ได้จะลงหมาน จะลงหมานพี่น้องเออ ได้จะลงหมานอันนี้ก็ได้ปลาซิว ได้ปลาซิว อืม <laughs> โอ้ ยกยอผืนไม่ค่อยใหญ่มากนะครับผมแต่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่เอาได้ปลาดุกอีกแล้วได้อีกแล้วเอ้าเอ้าเอ้าได้อีกแล้วเอ้าเอ้า เอ้า คราวนี้ได้ปลาดุกแล้วครับท่านผู้ชม ได้ปลาดุกครับได้ปลาดุกครับ ครับ ได้ปลาดุกครับได้ปลาดุกครับได้ปลาดุกครับหมานหมานหมาน เอาที่ข้างๆได้เด้อหมานปลาคอคือเพิ่นเด้อหมานหมานหมาน ย่ออ้าวนักก็จะมันคือเดี๋ยวจะลงขาหัก <laughs> เอา แยงแยกแยง <laughs> จะฮ้องไปเลอะนะบัด แม่นบ่ แม่นปลาไปเลอะนะ ปลาพาบ่ ซ้ำนี่บ่อยู่เสลอ เพื่อใด จะจะลงบ่เลยแห เอามาโดดอ้อบ่ โอ้ โดดอ้อเนาะ อืม ปลาโดดอ้อ โอ้ ปลาเยอะคือเดียวเนาะ ปลาเยอะคือเดียวเอ้า
เดี๋ยวไปเอาคาเจ้าลุงเขาเมะก่อน
บ่ ลุงเราฮักบ่แม่ฮะ โอ้ อันนี้ก็ตุ้มขึ้นมาแล้วแม่เนาะ <laughs> โอ้ ในการพี่น้องเออ ม้วนหาม้วนพอได้ปลาคอได้ปลาดุกระเบ้อ ได้ทำปลาคอได้ทำปลาดุก อืม อืม เดี๋ยวเราไปดูมุมใหม่กันนะครับผม นี้กันบ้างนะครับมุมนี้ก็ได้เยอะอยู่ท่านผู้ชม ก็ได้เยอะกันดูมุมนี้มุมสั้นนะครับผม แผนกซ่อนกุ้งนะครับผมซ่อนกุ้งซ่อนปลา แผนกซ่อนกุ้งซ่อนปลาอยู่ตรงนี้นะครับผม แผนกซ่อนกุ้งซ่อนปลา ซ่อนกุ้งซ่อนปลากันนะครับผม วิธีซ่อนกุ้งซ่อนปลานะครับ วิธีซ่อนกุ้งซ่อนปลานะครับผม บรรยากาศการจับปลานะครับผม ที่หนองคำขานะครับผม วันนี้ชาวบ้านก็มาจับปลากันเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับผม ทั่วไปก็จะได้ปลาซิวนะครับตรงกลางนั้นก็จะ น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผมประมาณกลางขานะครับสำหรับคนสูงคนที่ไม่สูงมากก็ประมาณเอวนะครับผม ก็ ไม่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผมปลาซิวก็เยอะอยู่นะครับ ปลาซิวก็เยอะอยู่นะครับผม น่าจะเป็นหนองแรกของปีเลยนะครับนี่ น่าจะเป็นหนองแรกของปีเลยนะครับ ในปลาเพื่อไอ้ ปลาตองมะเกลือลายแท้ มีแต่ปลาตองนะไอ้โอ้ปลาตองเต็มนึงพี่น้องเออเอาไหมไม่มา เต็มแหเลยนะครับ ดูมุมนี้กันบ้างครับผม มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็กำลังเก็บปลาตองนะครับ กำลังเก็บปลาตองนะครับผม กำลังเอาปลาตองออกจากเหนะครับผมปลาตองเยอะมากเลย ปลาตองเยอะมากเลยนะครับ อืม ไม่รู้ว่ามีการจับปลาด้วยนะครับวันนี้ มาครับผมมาลุ้นปลากันครับ ปีที่แล้วตรงนี้ปลาดุกเยอะนะครับผม ตรงนี้ปลาดุกจะเยอะนะปีก่อนนู้นนะครับ ปีกายนี่ปลาดุกเยอะนะครับมุมนี้ ตรงนี้ปลาดุกเยอะ เจริญพรเนาะ
หัวในยศพนมไพร
บ่ ลุงมันคือตึกจะลงปีนี้ผัด
มือเป็นแผลลงน้ำบ่ได้
นั้นมีได้ โอ้ เมื่อเป็นแพเนาะ
ก็เลยตึกจะดุ้งน้อย
บ่ เราจะขอแล้วลุง
มีปะคอ
ผู้เด็กเขาเอาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตัวบักกี้เยอ เมื่อกี้เด็กปนิปปะคอตัวบักกี้เยอ อืม
จันจันจันนั่น
เอาต้มขึ้นมาหน่อยไหม
จันนี่โดดไปได้ค้างเหี่ยวจะเลื่อนนี่
อืม
เหี่ยวจะเลื่อน โอ้ย
ปลาซิวปลาซิว
มันเลี้ยนไปเดี๋ยวนี้
มันแล้วไปนี่นี่ กว้าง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 โอ้กว้างกับมีแตะซ้ำ กว้างกับมีแตะ ไอ้
เหี่ยวจะเลื่อนนะ
มีส้นมาไอ้
มาขึ้นมา
บ่
เขาประกาศอยู่งดนานี่
บ่
แล้วเต้
หัวหน้าน้องเลอ
จ้ะงวดหน้า
อาทิตย์หน้า
งวดหน้าก็สิเป็นนองตะลายยับขึ้น
น้องตะลายเนาะเออน้องตะลายกับโมอยู่นะ
อะไรไดเห็นเขากระตู
มีบ่
ไปแล้ว
อืม
โดดถึงแล้วนะ
อืมเด้โอ้ได้หลาย อืม
เอาไปเจอฟองได้น้อยมันหลายตัวแล้วฮะ
อ่านั่นดิหาปลาไปเลอะนะปลาขอบ่ผู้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  ผู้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  ผู้เย็นเนาะปลาเย็น เย็นพี่น้องเอ้ย เย็นกับติดพี่น้องเอ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล ปลาข้อพี่น้องปลาข้อปลาข้อนายเพิ่นมาปลาข้อพี่น้อง เพิ่นมาปลาข้ออยู่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ ปลาซิวบ่นะ
มันจบพ่อคอยตังจะดูมันจะมีถือป่า
โอ้ปลาซิวปลาซิวปลาซิวพี่น้องผู้ปลาซิวปลาซิว
อ่อนไหม
อืมตั้งเต่งของมันเย็กยอกเนาะ มันเย็กยอก เออ เอาท่าคุมได้นี่ เอาท่าคุมได้นี่ อืม ลุง ท้าไปน้องพุ่นเนาะ น้อง
น้องตอหลาย
น้องตาลาย แล้วก็น้องห้วยโซกแล้วก็น้องห้วยพี่แล้วก็
ห้วยโชก แล้วก็ห้วยกกตาล
ห้วยกกตาลอีกเนาะ ห้วยติดพ้นติดอันโพ้นหนองไผ่ อันนั้นมาเฮ้อห้วยพี่เหลือห้วยกกตาลบอกป้าปลาซิวบ่นะฮะ ก็แล้วก็ดอ มะจน ตรงนู้นปลาซิวจะเยอะนะครับผม โอ้โหมดกัดมดกัด เด้ฮะ
คันละฮือฮือแล้ว
อืม
แบบนี้ฮะ มันเอาเปรียบมูได้แบบนี้เสือ
<laughs> เอาเปรียบมู มาอย่างน้องมันนี่
กันเยอะกันเยอะเย็ดนี่เย็ดสะเต้าไป มันไม่แน่เลย
ห้ากันวางลงเมื่อกี้
ว่ามันนี่ก็ฮือรถน้องเจ้าบนน้องหลายคนได้นี่ฮะ
<laughs> ลานไม่ได้มาเบาปีนี้คือมีคือมีเห็นลาน โอ้ปลาซิวปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิวพี่น้อง อืม
น้องหน้าคนหนึ่งว่าเขาประกาศอยู่
อืม ก็สนุกสนานกันอยู่นะครับผม ก็มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับผมทั้งปลาซิว
กดแต่หูกดแต่ก้อน
ปลาช่อนนะครับผมปลาเนื้ออ่อนปลากระดีปลาหมอ
ช้านะ
นะครับผม
มันกำลังเกลือ
นู่นครับปลาซิวครับผม โอ้ปลาซิวนะครับผมปลาซิว ปลาซิวนะครับผม ปลาซิวเยอะอยู่ แหแบบนี้พัน โอ้คนติดแหแบบนี้ ก็มีเอาป่าดิลุง มีเอาบอก ปลาขาวปลาขาวปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวปลาขาวพี่น้อง
เว้ยมันก็
ได้อยู่ก็ดียุ่งก็ดีมีเอา
ตัวนี้น้อย
โอ้โหโอ้โหผู้ปลาขาวปลาขาวปลาขาวอู้ หมานโอ้ยนั่นก็ดี
มาปรุ่นเนื้อมัน
หมานหมาน อ้าวมาอีกแล้วเบ้อฮะอ้าวหมานโดยอีกแล้วปลาขาวปลาขาวเอาปลาขาวปลาขาวหมานหมาน หมาน หมานอยู่เด้อเนาะ เห็นว่าจะลงน้อยกา <laughs> เห็นว่าจะลงน้อยกับมานอยู่เด้อ อืม อ้ามนี่ละมองนี้ละมองนี้ละ มองนี้ละมองนี้ละปะเคาะเพิ่นว่า <laughs> กอกซี่ อืม กระดุดอันนี้นะ อ๋อ กำลัง กำลังไอ้จิกแหพี่น้องเอ้ย กำลังจิกแหพี่น้อง กำลังจิกแห
เออมันโยดจะดูคอยเนาะ
ฮะได้ผู้ผู้ผู้ ขาวปลาพะเนิกพะเนิกอยู่เนาะ ปวดแล้วปลาขาว ผู้อันเด่นนี่ปลาเข็ง ปลาปลาเข็งเยอะแท้ ปลาเข็งตัวเยอะแท้ เหมือนปลาหมอข้างอันนั้นบ่ <laughs> มี ปลาขาวเนาะโอ้น้ำมันแต่ปลาขาวบาทสองบาทสาม โอ้ย มานขนาด
เดียวก็เมฟลูกก็ตีนเท่กับชุด
อืม
ต้องเอาเฮเยอะ
ปลาขาว แล้วปลาขาวน้ำเพิ่นแล้วนั่นก็ดี ปลาซิวก็ถือดีฮะเนาะ พะลึกปลาซิวก็ดี
มันสองคนหยันพอเดียวมันเยอะ
ฮะปลาคดปลารถบ้านนะ ปลาคอปลาคอพี่น้อง โอ้ปลาคอตัวบักขี้เหนียวพี่น้องเอ้ย ปลาซิวพี่น้อง
ซิวหน่อย
ปลาซิวพี่น้องปลาซิว ปลาซิวพี่น้อง กลุ่มพี่ละมานะฮะ โอ้ปลาตัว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  อ่าตัวเพิ่งก็ได้ปลาคอตัวเยอะนะพี่น้องเอ้ยลุงก็ดีหมานหมาน
ฟังมาลูด
อืม น้องคนนี้ ยุ่ยลุงกันลุยอ่านไม่ลุงฮะตั้งหลายโต มึงเนี่ยพู มาอยู่เอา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  โพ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  บาทสามบาทสี่โตป้าโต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  ตัวปลาคอพี่น้อง ปลาคอพี่น้องเอ้าตัวบังใหญ่พี่น้อง ป้าพี่น้องตัวบังใหญ่ ซิวตัวบักเยอะบักเยอะ อืม อืม ดูครับปลาขาวครับโอ้ตัวน้อยเนาะ อืม ดูครับปลาซิวเยอะมากเลยนะครับ ปลาซิวเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาซิวเยอะมากนะครับผม ปลาซิวเยอะมาก อืม มาโกมพี่น้อง มาโกมแล้วพี่น้องมาโกมเฮแล้วพี่น้อง ไปใส่ปลาสูตรแล้วพี่น้องเอาโกมโกมโกมพี่น้องโกม โกมโกมโกมพี่น้องโกม ขาวเนาะ ในปลาขาว สิบลายเลยพี่น้อง ปุ๊ถ้าปลาซิวถ้าปลาขาวพี่น้องเอ้ย อืม อืม อันนี้ก็ลายพี่น้องเออตามมายิ้มมายี่ทั้งกุ้งน้อยกับกุ้งฝอยก็มีแล้วพี่น้อง สุดแล้วสุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว สุดละบะสุดละบะ ปลาคอเยอะบ่ ปลาคอเยอะบ่ ปลาคอน้อยเนาะ บ่อยู่ในท้อเนาะ โอ้ ลุ้นพี่น้องลุ้นอ่านได้เรียบพี่น้องปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุกมาแล้วพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกมาแล้วพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ก็ได้เนาะ โอ้ได้หลายตัวแล้ว โอ้มันดุกอันนี้ มันดุกมันคอ อืมมันทั้งดุกมันทั้งคอพี่น้องเออ ตัวนี้ก็มีปลาอยู่
เดี๋ยวไปยามันอย่าปะ
อืมอย่าปะบ่
มันละเมิด
มันละเมิดติบ่ มันละเมิดเนาะจะปะปะบ่ เข่งเนาะ ปลาเข่งครับผมปลาหมอ ปลาหมอนะครับ มันก็เล่นเขาท้อเหมือนเนาะไอ อะไรบ่ โอ้อันเดี๋ยวเนาะเข้าไม่ได้เลยเนาะ เออ ถ้าอยู่สั่งอันแล้ว มะอะไร ปลาซิวมะมามะพี่น้องเอ้ย ลุ้นดิลุ้นดิ ลุกบ่ ลุกบ่ ปลาดุกลุ้นอายพี่น้องลุ้นอาย ลุ้นอายพี่น้องปกำลังพดแห เวียงแหครับผม เวียงแหครับบึ้ม บึ้ม ได้ได้ เห็นพี่น้องเอ้ย
คดเออบ่ได้ออกมาเลย
บ่ มันติดเบื่ออาย
คดอยู่มันมีออก
คดอยู่บ่ โอ้กำลังลุ้นปลาไหลนะครับผม
ปลาไหล
กำลังลุ้นปลาไหลนะครับ ลุ้นปลาไหลจะได้ไหมเนี่ย โอ้อยู่น้ำคืนนี้สวยเยอะๆอยู่ มันมันลิบไปลีหรือบ่ ย้ายบอลเหรอดกขนาดนั้นบัดนี้ ตะกลางผู้พลึกพลึกปลาซิว โอ้ ฮะได้คอแล้วพี่น้อง เพิ่นกำปลาคอมาแล้วพี่น้อง กำปลาคอมาแล้วผู้ปลาขาว มากกระแทพี่น้องเอ้ยปลาคอมาอีกตัวแล้วจ้า คราวนี้ปลาคอเด้อบ่แม่นปลาดุกเด้อ อืมปลาคอเด้อพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เต็มอยู่ผู้ปลาขาวอืมพี่น้องโพด อ๋อคนไทยถือกระถือกระกระดอปลาคอพี่น้องพี่น้อง มัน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  มันมันนี่ลงไปแล้วนี่ ลงไปแล้วนี่ลงไปแล้วนี่ ปลาซิวเนาะพี่น้องเอ้ยกระดกระดอ มาเรื่องกับปลาซิวฮ่าฮ่าปลาสะแงง ปลาสะแงงปลาสะแงง ปลาสะแงงเอา ปลาสะแงงปลาสะแงงไปสอง ปลาสะแงงปลาสะแงง เนี่ยเสื้อถุงมืออยู่
เอาเชือกคล้องล่ะเราไปหาคล้องล่ะ
โอ้ย
เอาเชือกคล้องล่ะ
คนเดสละ
ย่อของล่า
คนเดสละอยู่สิเหรอ ผู้รู้ผู้ปลาผู้ห้อยยำยางอยู่ผู้ อืม เอา ไอ้เบิร์ดสู้ๆพอดีไอ้เบิร์ดเอ้ยคัก งามเพิ่นว่า อืมเอาแล้วบ่ลุง
แล้วล่ะ
แล้วเหรอเนาะ ซ้อมแล้วเราไปเอาปลาปะนี้
โอ้ยไปแล้วแล้ว
ไปเมื่อแล้วแล้วแล้วเบิ่งแน่ผู้ อืม
บ่ได้อันนึงก็ได้กินน้ำอันนึง
อืมแม่นไปได้จะลุงก็ได้น้ำเฮ ได้ถึงสอง งั้นปลาข้อตามโซ่เสียบัตรให้ลุง
โอ้ยไม่ได้ไปเลยผู้
บู
ไปไกลแล้ววะ
อืม เลยเห็นปลาบอน
มันจะรุ่งกว้างได้มันขึ้นหัว
โอ้อันนั้นกับมานกับเทนเนาะจะลุงนั่นก็ดี เพื่อกับเสื้อเขียนนั่นลืมละ จิรักบ่ เสื้อเขียนนั้นเพื่อครับ ออนบ่ ออนมันหนองไผ่ฮะ อืม
อ่อน
บ่ออน
ได้จะรุ่งซาซื้อเรียบร้อยยังห้อยอยู่เดิน
บ่ไปได้เมาบ่ เมาฮะ เมาจะไปหาใครมาซ่อม ลืมมาเมาส์บ่รู้เป็นเพอกับเมพันนะ
เหย้า
เย้าบ่เอาโผเย้าเนาะ จำผิด จำผิด
หลง
โผมังเป็นเพอ หันเด้หันได้ ก็ซ้ำของจะคลองหันละ <laughs> นิ่งอยู่เนาะ โผเขามังเป็นเพอก็
รู้จัก
หน้าตาคือลาวนี่ หน้าตาคือเด็กกำลัง
คือคนนั้น
ก็เมืองไผ่
หมดแล้ว
มาผูมังมีแม่นไทยลงไผ่บ่
ไทยบ้านอัน ตัวอย่าง
เป็นอย่างอ๋อ อันนี้โผไอ้เย้าสิ โอ้
ว่ามันบอลมาถึงนี่นะ
แล้วแรกตัวนึง แล้วก็ตัวนึงเดี๋ยวอยู่ทรงหลัง อืม ผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นการจับปลาที่หนองคำขานะครับผม ก็ได้ปลาเยอะกันอยู่นะครับทั้งปลาช่อน ปลาดุกนะครับผมอีกหลายชนิดนะครับปลาซิวก็เยอะมากนะครับ พี่น้องก็มาจับปลากันเยอะนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้ก็เปิดฤดูกาลการจับปลาของ ปีนี้แล้วนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาพระด้วยนะครับผมสวัสดีครับ พี่น้องตัวบักเยอร์ โอ้ตัวบักเยอร์พี่น้องเอ้ย ไปเลือกปลาช่อนตัวใหญ่ๆครับผมน่าจะโลครึ่งได้นะครับนี่ใหญ่มากท่านผู้ชมดูสิ ป้าพี่น้อง ไปเลือกไปเลือกไปเลือกพี่น้อง
ไอ้คือหัวทาง